คันนี้เป็นระบบถุงลม เวลาคุณจอดรถเนี่ยเขาจะปรับให้เตี้ยสุดนะครับทำให้การขึ้นลงของรถคันนี้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ แรงต้านลมของเขาอะน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สามจุดแปด วินาทีเท่านั้นเองครับ เห็นคันใหญ่ๆแบบนี้เรียกว่าวิ่งได้เร็วมากๆเลยทีเดียวนะครับ สนาม OffRoad ที่เขาจำลองขึ้นมานะครับ เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับจะสามารถขับขี่ในรูปแบบ OffRoad เป็นยังไงกันบ้างครับ เรียกว่าอันนี้เนินสลับแล้วก็เดี๋ยวลุยน้ำนะครับขึ้นไป OffRoad ที่มันเป็นทางลูกรังนิดนึง มากันแล้วนะครับกับ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ที่หลาย ๆ คนอาจจะรอกับรถรุ่นนี้กันอยู่ เพราะว่าชอบในรูปร่างหน้าตาของเขานะครับ และในตัวนี้นะครับกับตัวเวอร์ชั่นที่ขายในไทยนะครับพวงมาลัยขวาออปชั่นที่มีมาให้นะครับ ในตัวเลือกของเขานะครับมีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะครับกับรุ่น Long Range กับรุ่น Performance นะครับแล้ววันนี้นะครับมีความแตกต่างยังไงกันบ้าง แล้วก็ออปชั่นเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราพาไปดูนะครับครับผมเรามาดูคันนี้กันก่อนเลยนะครับกับคันนี้นะครับในรุ่น Performance นะครับเป็นรุ่นขับ สี่ เรียกว่าแรงม้าของเขาเนี่ยสูงมากๆกันเลยทีเดียวหน้าตาของเขาเนี่ยดูอย่างนี้ใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับเรียกว่าค่าสัมประสิทธิ์ของเขาเนี่ย ศูนย์จุดสองสี่เจ็ด เท่านั้นเองนะครับแรงต้านลมของเขาอะน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับจุดที่มันแรงต้านลมน้อยเนี่ยข้อดีของเขาคือในเรื่องการประหยัดพลังงานนั่นเองเราเห็น แอล อี ดี อย่างนี้นะครับเรียกว่า แอล อี ดี ของเขาเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ดวงเลยทีเดียวนะจุดที่เป็นของเล่นของเขาตรงนี้นะครับต้องบอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับในรถหลายๆรุ่นแต่ต้องบอกว่าในประเทศจีนเนี่ยรถที่มันเป็นแบบไฮไลท์หรือว่าเป็นลูกเล่นแบบนี้ครับเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็คันนี้ครับ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ นะครับก็มีมาให้ด้วยเช่นกันครับเขาสามารถปรับเป็นรูปแบบต่างๆนะครับก็คือเหมือนเป็นจอแสดงผลแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะครับแต่ว่าด้วยมาตรฐานหรือว่ากฎระเบียบของประเทศไทยครับดังนั้นเนี่ยลูกเล่นตรงนี้นะจะใช้ได้ตอนเราจอดรถเท่านั้นนะครับแต่ตอนขับขี่เนี่ยเราไม่สามารถเปิดให้มันวิ่งได้หรือว่าทำรูปแบบที่เป็นรูปต่างๆได้นะครับมันเป็นเรื่องกฎหมายบ้านเรานะซึ่งกฎหมายก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเก่าทีเดียวนะครับแต่ว่าลูกเล่นนี้ถือว่าเป็นของใหม่สำหรับรถคันนี้เลยทีเดียวนะครับที่ในตลาดบ้านเราอาจจะไม่เคยเห็นเลยก็ตามนะครับไฟหน้าของเขาเนี่ยอยู่ด้านล่างตรงตำแหน่งนี้นะครับแล้วด้านบนก็ แอล อี ดี อย่างที่บอกนะครับเรียกว่าระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยเรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะกล้องมีทั้งหมด สิบสอง ตัวเซ็นเซอร์ก็มี สิบสอง ตัวทีเดียวนะครับแล้วก็นี่ครับตัวนี้ก็คือตัว เอ ดี เอ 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 นั่นเองนะครับแล้วมาต่อที่ข้างรถของเขาเลยตัว Performance นะครับเราจะได้ล้อใหญ่ๆเบิ่มๆขนาดนี้ครับยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สองหกห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็นี่ครับจุดที่มันจะเห็นชัดเลยนะครับก็คือนี่ลายล้อกับชุดเบรกสีส้มแบบนี้นะครับเขาเชื่อมั่นในตัวเบรกตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ารองรับแรงม้ากว่า หกร้อย ตัวนะครับเรียกว่าแรงบิดขนาด เจ็ดร้อย กว่านิวตันเมตรเลยทีเดียวนะเบรกเป็นแบบ สี่ pot นะครับขนาดใหญ่กว่าตัว Long Range นั่นเองนะครับเป็นจุดที่เห็นชัดที่สุดนะครับสำหรับตัวรถคันนี้ว่าจะมีความแตกต่างกันทั้ง สอง รุ่น อย่างที่บอกนะครับกล้องนี่หนึ่ง สอง สามนี่ด้านข้างแบบนี้นะครับก็คือกล้องเนี่ยมีรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนะครับและตัว performance นะครับอย่างที่บอกนะครับเขาจะมีความแตกต่างจากตัว long range นะครับอีกอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่มือเปิดประตูเราไม่สามารถจับได้ครับแต่คันนี้เป็นประตูแบบไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับนี่เปิดแบบนี้ อืม เรียกว่าสะดวกสบายนะครับ คือเราเห็นเปิดกว้างอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเขาจะมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ตรวจจับว่าถ้ามันมีวัตถุอยู่ข้างๆ เขาก็จะไม่เปิดให้ด้วยเช่นกันนะครับ ปิดก็ปิดง่ายแบบนี้ครับ ในส่วนที่สำคัญสุดของตัวรถคันนี้นะครับ ก็คือในเรื่องแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยความใหญ่ของเขาคือ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าใหญ่มากๆนะครับ ในส่วนของการชาร์จของเขา ดี ซี ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีคันนี้ก็คือ แปดร้อย โวลต์นะครับ เรียกว่าแรงดันไฟของเขาสูงมากๆทีเดียวนะ ดังนั้นนะครับทำให้การชาร์จของเขานะครับภายในระยะเวลา สิบ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียง สิบหก นาทีเท่านั้นเองนะครับ เพราะเขาสามารถรองรับไฟในการชาร์จ ดี ซี นะครับสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ทีเดียวนะครับ เรียกว่าชาร์จได้เร็วสะใจตามความแรงของตัวรถมากเลยทีเดียวนะครับ ระยะในการวิ่งของเขาเนี่ยคันนี้นะครับตัว performance นะครับก็สามารถวิ่งได้ถึง หกร้อย กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งในมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับในส่วนของตัว long range นะครับตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยเล็กกว่าแรงม้าน้อยกว่าการกินไฟก็ย่อมน้อยกว่าเช่นกันนะครับทำให้เขาเนี่ยมีระยะการเดินทางเนี่ยได้ถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับแต่ในเรื่องฟังก์ชันของในเรื่องแบตเตอรี่นะครับเท่ากันนะครับก็คือ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์เทคโนโลยีการชาร์จต่างๆเนี่ยของเขาเนี่ยก็เรียกว่าแรงดันไฟเท่ากันนะครับในส่วนของด้านท้ายรถนะครับไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็นเส้นยาว แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆเนี่ยเป็นเส้นไฟแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นในตัวเวอร์ชั่นของจีนนะครับก็จะมีไฟสีขาวให้นะครับแต่แน่นอนว่าเป็นเวอร์ชั่นไทยเนี่ยหลายๆอย่างเป็นในเรื่องของกฎหมายครับดังนั้นก็อาจจะไม่ได้มีไฟให้เห็นนะครับสัญลักษณ์ Zeekr ตรงตำแหน่งนี้นะครับกล้องอย่างที่บอกครับรอบคันนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งนี้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูภายในรถกันนะครับพื้นที่ของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่าฝาท้ายนี่เราสามารถตั้งได้จากภายในรถนะครับให้เปิดสูงหรือว่าเตี้ยกว่านี้ก็ได้นะครับนี่พื้นที่เรียกว่ากว้างขวางมากๆเลยทีเดียวนะในรุ่น Performance นะครับก็ต้องบอกว่าเขาเป็นช่วงล่างแบบถุงลมนะครับดังนั้นนะเราสามารถปรับให้มันมีความสูงความต่ำได้นะครับเวลาเราขนของนะครับพื้นที่การเก็บของของเขาเนี่ยเรียกว่าเยอะแล้วดังนั้นเนี่ยเวลาเรายกของเนี่ยที่อาจจะมันสูงเกินไปอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเด็กๆนะครับเราสามารถกดแบบนี้ได้ครับให้รถมันต่ำลงแบบนี้ครับนี่ อ่านี่มันก็คือข้อดีของระบบถุงลมนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์และก็ไฮไลท์ของตัว Performance นะครับครับผมมานั่งในรถกันแล้วนะครับ จุดเด่นของคันนี้นะครับก็คือพื้นที่นั่นเองนะครับ เรียกว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยเหลือเยอะมากๆทีเดียวนะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ผมนั่งเลยนะครับ คือนั่งขับเนี่ยนี่ legroom นี่เหลือๆแล้ว headroom ก็เหลือๆครับแล้วก็กระจกตรงตำแหน่งนี้ครับ Panoramic Glass Room นะครับเรียกว่ากว้างถึง หนึ่งจุดแปด เมตรเลยทีเดียวเนี่ยก็คือยาวจนตั้งแต่ตรงท้ายรถจนถึงตำแหน่งหน้ารถกันเลยทีเดียวนะ อันนี้มันเป็นหลังคาที่มีม่านให้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่โอ้โห ระบบความบันเทิงของเขานี่ลำโพงเนี่ยมีถึง ยี่สิบเอ็ด ตัวเลยทีเดียวนะ ก็เดี๋ยวเราแอบไปฟังวิทยุกันดูนะครับ เดี๋ยวแต่เราคงต้องไปนั่งที่ตำแหน่งหน้ากันก่อนนะครับ และนี่ครับจุดเล็กๆ แบบนี้ครับ คือเขาเรียกใส่ใจ กับรายละเอียดหลาย ๆ อย่างเลยทีเดียวนะ อันนี้มีกล้องที่ตำแหน่งนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แน่นอนว่ามีไว้ทำอะไรครับ สมมุติเรามีเด็กเล็กนะครับที่เราใส่ car seat ไว้นะครับ ก็คือเราคอยดูลูกเรานะครับว่าเขาทำอะไรอยู่หรือเปล่า หรือเขาจะอ้วกภายในรถหรือเปล่านะครับ เราสามารถดูที่กล้องนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ แต่ว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวเพื่อนมานั่งหรืออะไรอย่างเงี้ย เราสามารถปิดอย่างนี้ได้ครับ เรียกว่าปิดกล้องที่ตำแหน่งนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ แอร์นี่มีด้านหลังให้ด้วยนะครับ อยู่ตรงเสา B นั่นเองนะครับ เรียกว่าให้ของมาแบบครบๆกันเลยนี่เนี่ย ก็คือเบาะนั่งของเขาเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างนุ่มนะครับ เบาะตัวนี้เป็นหนังแบบ Nappa นะครับ ที่สำคัญถ้าคุณเป็นผู้บริหารนะครับ ตัวเบาะก็สามารถเอนได้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่เอนนอนแบบนี้ นี่ตำแหน่งนี้ อันนี้นี่ผมนอนสุดแล้วนะ คือตำแหน่งนอนนี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ เอียงกำลังพอดีอ่ะกำลังนอนนะครับ หัวหมอนนี่ปรับได้หรือเปล่า โอเค ปรับได้นะครับ นิดหน่อย นี่ตำแหน่งตรงกลางก็มีมาให้นะครับ มีพร้อมช่อง ยู เอส บี นะครับ Type C แล้วก็ Type A นะครับ แล้วก็ความสำคัญของเบาะนั่งหลังถ้าคุณเป็นผู้บริหารนะครับ นี่ อันนี้ร้อนเกินไปใช่ไหมครับ นี่เราสามารถกด นี่เป็นม่านไฟฟ้าแบบนี้ให้เลยครับ เรียกว่าทุกอย่างเป็นระบบอัตโนมัติเลยทีเดียวนะ เออ นี่ที่ผมว่าดีนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะ มันไม่ต้องไปยึดจากข้างบนเลย เวลาจะปิดใช้งานก็นี่ง่ายๆครับ ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวเลย ผมจะให้ดูอย่างนึงคือตำแหน่งการเปิดประตูของเขาเนี่ยเรียกว่ากว้างมากๆเลยทีเดียวนะ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ คันนี้มันมีเซ็นเซอร์รอบคัน คุณก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้ามันมีรถหรือว่ามีสิ่งของอยู่ด้านข้างเขาก็จะไม่เปิดกว้างขนาดนี้นะครับ อืม จะทำให้เห็นว่าเนี่ยเกือบจะ เก้าสิบ องศานะครับ จุดที่มันเป็นข้อดีของการที่มันเปิดประตูกว้างแบบนี้คืออะไร แน่นอนครับ ในเรื่องการขนของหรือว่ามีผู้ใหญ่ที่จะต้องนั่งวีลแชร์เนี่ยเขาสามารถขึ้นลงได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ แล้วอย่างที่บอกนะครับ คันนี้เป็นระบบถุงลม เวลาคุณจอดรถเนี่ยเขาจะปรับให้เตี้ยสุดนะครับทำให้การขึ้นลงของรถคันนี้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ จุดเด่นของคันนี้ก็คือเรื่องหน้าจอนั่นเองครับ เรียกว่าหน้าจอของเขาเนี่ยขนาดใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะ คือ สิบหก นิ้วนะครับ แล้วก็ความละเอียดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหมือน เอช ดี กันเลยทีเดียวนะ แล้วก็มีตำแหน่งตรงตำแหน่งนี้ตรงกลางใช่ไหมครับ ตำแหน่งหน้าจอผู้ขับขี่ แล้วก็ Heads Up Display นะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูนะว่า Heads Up Display ของเขาเนี่ยใหญ่แค่ไหนนะ คันนี้ผมว่าใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นกันเลยทีเดียวนะ ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับตัวหน้าจอตรงตำแหน่งนี้นะ คือทั้งความชัดของเขานะ แล้วก็ความใหญ่ของเขาด้วยเช่นกันนะครับ ประมวลผลเนี่ยเรียกว่าควบคุมทุกอย่างของตัวรถเนี่ยชิปเซตตัวนี้ใช้ Snapdragon นะครับ เรียกว่ามีความเร็วสูงมากเลยทีเดียวนะ และในส่วนของความปลอดภัยนะต้องบอกว่าคันนี้ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับคือมีกล้อง สิบสอง ตัวเซ็นเซอร์ สิบสอง ตัว แล้วก็มี LiDAR ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ คือระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยจะมีชิปเซตที่มันแยกออกไปนะครับในเรื่องความปลอดภัยนะเรียกว่าประมวลผลได้ค่อนข้างเร็วทีเดียวนะครับทำให้แน่นอนว่าคันนี้ความปลอดภัยของเขาเนี่ยค่อนข้าง สูงมากเลยทีเดียวนะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของ เซเว่น เอ็กซ์ คันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เรามาดูที่หน้าจอของเขานะครับ ต้องบอกว่าหน้าจอของเขาเนี่ยควบคุมทุกอย่างนะครับ แต่จุดที่สำคัญอย่างที่บอกครับ ระบบของตัวรถคันนี้มันจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว Long Range นะครับ เพราะว่าคันนี้ก็คือตัว Performance นั่นเองนะครับ นี่เรามาดูที่ตำแหน่งนี้เลยแล้วกัน อ่ะ โหมดการขับขี่นะครับ เรียกว่านี่มี สาม โหมดนี้ครับ สบายมาตรฐานสปอร์ต เรียกว่าเนี่ยเราสามารถปรับตั้งที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ แต่จุดที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือนี่ครับ โหมดหิมะแล้วก็โหมด OffRoad นะครับในโหมด OffRoad ของเขาเนี่ยถ้ากดแล้วเนี่ยตัวรถของเขาเนี่ยจะเพิ่มความสูงขึ้นมาอย่างอัตโนมัตินะครับ เรียกว่าให้มันผ่านอุปสรรคแล้วก็พื้นที่ต่างๆ ด้วยเช่นกันนะครับ คันนี้ Performance มันเป็นรุ่นขับ สี่ ดังนั้นแน่นอนครับพอมันเป็นขับ สี่ แล้วอยากให้มันประหยัดพลังงาน ตัวรถคันนี้จะสามารถประมวลผลเองอย่างอัตโนมัตินะครับถ้าเราวิ่งในทางลาดปกติเนี่ยมันอาจจะขับสองนะครับแต่ว่าในเมื่อเวลาเราเจอฝนเจอแบบทางลื่นๆขึ้นมานะครับคันนี้เขาจะเรียนรู้ว่าเอ้ยมันเริ่มลื่นใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเขาจะปรับเป็นขับ สี่ แบบอัตโนมัติด้วยเช่นกันนะครับเรียกว่าคันนี้เราแทบจะไม่ต้องยุ่งอะไรกับเขาเลย เขาจะประมวลผลในการทำงานตลอดเวลาของเขาเลยนะครับและที่สำคัญนะครับกับช่วงล่างของเขาแน่นอนว่าในช่วงล่างของเขาเนี่ยเวลาคุณขับไปเรื่อยๆเนี่ยในความเร็วที่เกินร้อยขึ้นมาเนี่ยปุ๊บตัวรถเนี่ยจะปรับความสูงให้มันเตี้ยลง เพื่อให้ตัวรถมันมีความเสถียรแล้วก็เรียกว่าช่วงล่างเป็นแบบ adaptive นะครับประมวลผลตามการขับขี่ เราไม่ต้องไปปรับที่ตัวรถก็ได้นะครับ ก็ตัวรถเนี่ยจะปรับเองอย่างอัตโนมัติครับสำหรับช่วงล่างเนี่ยเราคงต้องมีโอกาสอีกทีนะครับที่ได้ลองรถคันนี้เพราะว่าคันนี้มันเป็น preview เริ่มต้นของเขานะครับให้ดูว่าตัวรถคันนี้แน่นอนว่าก่อนจะขายจริงพวงมาลัยขวาเนี่ยมีออปชันอะไรบ้าง แล้วก็มีความน่าสนใจอะไรกันบ้างนะครับในการขับขี่จริงเนี่ยเดี๋ยวเราคงต้องไปรอทดสอบกันดูอีกทีนะครับการปรับเปลี่ยนหรือว่าการตำแหน่งการควบคุมของตัวรถเนี่ยสามารถเป็นปรับที่ตำแหน่งนี้ได้ทั้งหมดนะครับก็คือควบคุมที่ตำแหน่งตรงนี้ได้ทั้งหมดนะเครื่องเสียงของเขาการเชื่อมต่อการจัดการพลังงานของเขานี่นี่อย่างที่บอกนะครับตอนนี้ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้เน้นการจอดครับเพราะว่าเราไม่ได้ขับขี่นะครับแบตก็อย่างที่บอกครับร้อยกิโลวัตต์ทีเดียวนะเราสามารถนี่มี วี ทู แอล ด้วยด้วยครับอืมอืมบอกประสิทธิภาพของตัวแบตเนี่ยก็เรียกว่ามีมาให้แบบครบๆเลยนะครับระบบช่วยเหลือการขับขี่ระบบช่วยจอดเนี่ยมีมาให้ครบครับครับผมและการจัดจำหน่ายของเขานะต้องบอกว่าสีทั้งหมดเนี่ยภายในนะครับมีให้เลือกสองสีแต่สีตัวรถเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมดสี่สีนะครับก็จำง่ายๆนะก็คือถ้าเป็นรถสีขาวกับสีดำเนี่ยภายในก็จะเป็นสีดำนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสีเทากับสีเขียวตัวนี้นะครับภายในก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับก็เรียกว่าแยกกันไปเลยนะครับให้เห็นชัดๆเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนหรือ custom อะไรได้นะเพราะว่าแน่นอนครับเขา fix มาเลยว่าสีไหนเป็นสีไหนครับแรงม้าของเขาอยู่ที่ หกร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้าครับกับ เจ็ดร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สามจุดแปด วินาทีเท่านั้นเองครับเห็นคันใหญ่ๆแบบนี้เรียกว่าวิ่งได้เร็วมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ระยะทางในการชาร์จหนึ่งครั้งของเขาได้ถึง หกร้อย กิโลเลยทีเดียวนะครับในมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับเดี๋ยวเราก็คงไปดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือเป็นรุ่น Long Range นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับครับผมมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับกับตัว Long Range นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าจุดที่มันแตกต่างมีอะไรกันบ้างนะครับเรามาเห็นจากด้านหน้ากันเลยนะครับก็นี่ครับแน่นอนว่าตำแหน่งไฟ แอล อี ดี ที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับกับรุ่น Performance เนี่ยคันนี้ไม่มีมาให้นะเป็นแบบกรอบดำๆแบบนี้ยาวไปเลยนะครับก็จะเป็นจุดที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนี่จุดที่สองนะครับเราก็จะมาดูครับก็คือตัวล้อนั่นเองนะครับตัวล้อคันนี้ขนาดเล็กกว่านะครับคันนั้น ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับคันนี้เหลือ สิบเก้า นิ้วนะครับแต่ซีรีส์ของเขาอยู่ที่ สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเก้า นั่นเองนะครับเรียกว่าล้อเนี่ยมีขนาดเล็กลงดังนั้นแน่นอนครับนี่จะเห็นได้ว่าตัวเบรกที่จากเป็นสีส้มคันนี้ก็เป็นเบรกธรรมดานั่นเองนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าตัวนี้เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับเรียกว่าแรงม้าของเขาก็น้อยกว่าด้วยเช่นกันนะครับคันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับและที่สำคัญนะครับก็คือในเรื่องของช่วงล่างนะครับคันนี้ช่วงล่างไม่ใช่ถุงลมนะครับข้างหน้าเป็น double wishbone นะครับและด้านหลังเป็น multi-link นะครับคันนี้เป็นแค่ตัวโช้คเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นตัวแบบถุงลมแบบตัวนั้นนะครับแต่แน่นอนว่าคันนี้ให้เซ็นเซอร์รอบคันนะครับระบบความปลอดภัยเนี่ยเหมือนกันนะครับกล้อง สิบสอง ตัวเซ็นเซอร์ สิบสอง ตัวนะครับ LiDAR ก็มีให้ด้วยเช่นกันนะครับและอีกหนึ่งจุดนะครับที่มีความแตกต่างกันนะครับก็คือนี่ครับตัวประตูนั่นเองครับประตูคันนี้ก็ไม่ใช่ประตูแบบอัตโนมัติก็นี่มีการยื่นออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดมาครับ มาทางด้านในกันครับอ่ามาถึงคันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับตัวรถสีขาวกับสีดำนะครับภายในก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันครับในส่วนตัวผมผมชอบนะครับคือสีดำผมผมว่ามันดูหรูหราไฮโซมากกว่าตัวสีขาวแบบรู้สึกได้เลยนะครับในการดูแลรักษาของเขานะสีดำผมว่ามันดูแลรักษาง่ายกว่าเช่นเดียวกันนะครับเรามาพูดถึงการตกแต่งภายในนะวัสดุของเขานะเฮ้ยโดยรวมนะผมค่อนข้างชอบนะครับจุดที่เป็นเงาเนี่ยในตัวรถเนี่ยถือว่าน้อยนะครับเขามี ambient light ต่างๆเนี่ยมีมาให้รอบคันนะครับจุดที่มันเป็นสะท้อนแบบนี้คือมันเป็นสีออกกึ่งกึ่งทองแดงนะมันจะไม่เป็นโครเมียมซะทีเดียวนะโครเมียมเนี่ยจะไปออกแนวแบบด้านๆสำหรับในตัวของเครื่องเสียงนั่นเองอย่างที่บอกนะครับสองตัวเนี่ยเหมือนกันในเรื่องของเครื่องเสียงการตกแต่งต่างๆนะโดยรวมนะผมว่าวัสดุต่างๆเนี่ยค่อนข้างให้มาค่อนข้างพรีเมียมเลยทีเดียวนะคือเนี่ยผมรู้สึกว่าผิวสัมผัสต่างๆเนี่ยดีมากๆเลยทีเดียวนะอ่ะนี่ที่วางแก้วต่างๆนี่ช่องเก็บของเนี่ยตรงกลางก็สามารถเปิดได้แบบซ้ายขวานะครับแล้วก็ค่อนข้างลึกทีเดียวนะครับสำหรับหลุมเก็บของตรงตำแหน่งนี้นะครับหน้าจอของเขาเนี่ยมันเป็น Snapdragon นะครับดังนั้นเนี่ยนี่ดูความเร็ว คือเนี่ยค่อนข้างลื่นไหลทีเดียวนะครับสำหรับหน้าจอตรงตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมค่อนข้างชอบนะคันนี้เนี่ยคือมีปุ่ม shortcut ต่างๆเนี่ยใช้งานประจำหรือว่าใช้บ่อยๆนะครับโหมดการขับขี่นี่สามารถปรับที่ตรงตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับเปิดประตูเปิดประตูปรับเครื่องเสียงนี่ความดังของเครื่องเสียงแอร์ต่างๆนะครับนี่ช่องเก็บของก็สามารถกดที่ตำแหน่งปุ่มนี้นะครับเรียกว่าการซ่อนของเขาเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะครับแล้วก็นี่ถ้าเราจะลงจากรถต่างๆนะนี่มีโหมดล้างรถโหมดสัตว์เลี้ยงหรือโหมดแคมปิ้งต่างๆนะครับพักผ่อนแบบสบายนะครับก็คือมีการนวดนะครับเรียกว่าเบาะนวดของเขาเนี่ยนวดได้ดีทีเดียวนะคือคือนี่แบบโหมดแคมปิ้งเนี่ยเราเวลาเราไปจอดชาร์จหรือจอดทำอะไรนะครับคือเราสามารถนอนในรถที่เราสามารถปรับที่ตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะคือดังนั้นนะผมว่าคันนี้เป็นหนึ่งคันที่เขาค่อนข้างคิดมาให้ในรายละเอียดหลาย ๆ อย่างเลยทีเดียวนะครับสำหรับการใช้งานที่มันง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับในรุ่น Long Range นะครับก็ต้องบอกว่าแรงม้าของเขาอยู่ที่ สี่ร้อยสิบหก แรงม้าครับกับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย สี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ในระยะทางการวิ่งของเขานะครับมากกว่าตัว Performance นะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยแรงม้าน้อยกว่าทำให้การกินไฟของเขาน้อยกว่าเช่นเดียวกันนะครับทำให้ได้ถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรในมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เช่นเดียวกันนะครับ ก็สรุปโดยรวมนะครับทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ แล้วแต่คุณชอบนะว่าจะชอบรุ่นไหนมากกว่ากันนะครับสำหรับราคาคาดการณ์นะครับในรุ่น Long Range นะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสน เอ็กซ์ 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 นะครับแต่ในรุ่น Performance นะครับราคาคาดการณ์ของเขาเนี่ยไม่เกินหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับเรียกว่า gap ต่างกันประมาณนะครับ สองแสน บาทนะครับอยู่ที่คุณตัดสินใจนะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับสิ่งที่มันแตกต่างกันจริงๆ ก็คือในเรื่องสมรรถนะหลักๆเลยนะครับก็ในเรื่องสมรรถนะในเรื่องของออปชันต่างๆ หรือระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยเรียกว่าเหมือนกันเลยครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากได้ความโดดเด่นในเรื่องของประตูหรือว่า performance ที่มากขึ้นนะครับคุณก็คงต้องเลือกในตัว performance นั่นเองครับ
เรามาเริ่มขับ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ นะครับในรูปแบบ Off-Road กันก่อนเลยนะครับว่าสนาม Off-Road ที่เขาจำลองขึ้นมานะครับ เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับจะสามารถขับขี่ในรูปแบบ Off-Road เป็นยังไงกันบ้างครับใน station แรกนะครับอย่างที่เห็นด้านหลังของผมนะครับเป็นเนินสลับซึ่งความพิเศษของ เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับคือสามารถขับในโหมด Off-Road ได้นะครับตัวรถนะครับยกขึ้นได้เพราะว่าคันนี้เป็นแบบถุงลมนะครับสามารถยกขึ้นได้ดังนั้นสามารถผ่านอุปสรรคแบบนี้ได้เลยนะครับเรียกว่าตัวรถจะจัดการพลังงานที่ถ่ายน้ำหนักต่างๆเนี่ยไปแต่ละล้อให้อย่างอัตโนมัตินะครับเรียกว่าอันนี้เนินสลับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปออฟโรดที่มันเป็นทางลูกรังนิดนึงแล้วก็ลุยน้ำนะครับเป็น station ที่เขาจำลองแบบเป็นแอ่งน้ำนะครับลุยไปได้ด้วยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับเราก็มาลองในรูปแบบออฟโรดกันแล้วนะครับอ่า นี่ทุกอย่างจะจัดการโดยตัวรถนะครับนี่โดยการปรับโหมดอย่างนี้ครับก็คือระหว่างขับปรับได้
ได้ครับ
แต่ความเร็วต่ำหน่อยใช่ไหมครับตัวรถจะยกสูงขึ้นอ่านี่อุปสรรคด้านหน้าก็เป็นเหมือนเนินสลับล้อมันจะลอยนะครับพอล้อลอยเนี่ยตัวรถอ่ะจะจัดการเองอ่ะเนี่ยตอนนี้ล้อลอยละ
ใช่ ได้
อ่ะ เฮ้ยข้อดีของมันคือพอจะเป็นช่วงล่างถุงลมอ่ะคือการให้ตัวของรถเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยสังเกตดู
ไม่ดิ้น
พวงมาลัยมันแทบจะแบบ นี่ เราเห็นเลย เออทุกอย่างแบบง่ายเลยครับในการขับขี่ที่มันแบบโหมดออฟโรดเพราะจริงๆอ่ะคือต้องบอกว่าพอรถมัน torque เยอะเนี่ยจุดหนึ่งที่เราอาจจะกลัวคือเวลาขับออฟโรดเนี่ยมันจะเร็วเกินไปอะไรเงี้ยแต่พออยู่ในโหมดเนี้ยมันเป็นขับสี่ทุกอย่างมันจัดการพลังงานทั้งหมดเลยครับครั้งแรกที่เป็นโหมดออฟโรดในการที่ใช้แบบรถไฟฟ้าที่เป็นถุงลมนะครับแล้วก็มาลุยล้อคันนี้ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วต้องบอกว่าใหญ่มากเลยคือจุดหนึ่งที่รู้สึกได้เลยสำหรับคันนี้คือตัวรถเนี่ยมันยกสูงกว่า standard เนี่ยก็เรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานในพื้นผิวที่มันเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่เขาจะให้ขึ้นเนินโหเรียกว่าชันทีเดียว เราหยุดกลางเนินได้ใช่ไหมครับ
ได้
อืม
เนี่ยเนี่ยก็เติมคันเร่งนิดเดียว
เออ นี่ ผมลองหยุดดู
เออไม่ไม่ไหลด้วย
เฮ้ย เออ รถไม่ไหลด้วย ค่อยๆเติม คือจริงๆกดพรวดก็ได้นะครับ แต่ว่า เออ มันรู้สึกได้เลยว่า มันทำให้รถขับง่ายอะ
ยูเทิร์นตรงต้นไม้เนี่ยบน
บนซ้ายครับ
ใช่เดี๋ยวเราลงทางเดิม
โอเค
ลงทางลาดลาดชัน
รถคันนี้ก็ยาวนะ แต่วงเลี้ยวก็
แค่
เฮ้ย ถือว่ารถเกือบห้าเมตรนะครับ ถือว่าแคบเลยอ่ะ
เข้าโหมดอ่ะ
อ๋อ ฮิว ฮิวใช่ไหมครับ Hill Descent
ยูเซน อันนี้มันจะเป็น
ปรับที่หน้าจอ ควบคุมทางลาดชัน
อ่า
โอเค อันนี้เราก็ปล่อยได้เลย
ปล่อยเลยประคองพวงมาลัยอย่างเดียวเลย
อืม นี่ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเหยียบเบรกนะครับ เฮ้ย เอาจริงเคยลองกับรถที่มันเป็น OffRoad นะ พวกกระบะก็ตามเนี่ย
บางทีก็ไม่จับ
ใช่ครับ แล้วบางทีมันดึงแบบ ฮึฮึฮึแบบเรารู้สึกแบบตกใจอ่ะ เฮ้ย แต่อันนี้ดึงแบบ
นี่นิ่ม นิ่มเลย
เฮ้ย โอเค อันนี้ผมประทับใจนะสำหรับ Hill Descent Control เนี่ย เราก็ขับ OffRoad มาพอสมควรอะแต่อันนี้ผมถือว่าระบบการจัดการของตัวการกระจายน้ำหนักต่างๆอะไรเงี้ย ผมว่าดีอะ
เราจะขึ้นเนินไป
ครับผม
มันจะเป็นทางฝุ่นอ่ะเราก็ใช้ความเร็วไม่เกินห้าสิบก็ได้ให้ลองดู
สมมุติผมลองเปลี่ยนจาก OffRoad ออกได้ไหม
ไม่ต้องเดี๋ยว
ผมอยากลองดู
เดี๋ยวความเร็วมันเกินห้าสิบมันก็ปิดให้แล้ว
อ๋อเกินห้าสิบมันจะ อ๋อ โอเค มันก็จะตัวรถกดลงด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เราลองรูดไปหน่อยหนึ่ง
ไปแล้วครับ
ตรงนี้ไปได้เลยครับ อุ้ย อันนี้เกินครับ
ไปเลยครับ ครับ นะครับปิดไปแล้วครับ
อ๋อ ระบบมันปิดไปละ
ลอง
เฮ้ย โอเคอ่ะ อ๋อ ฮิวมันก็ยังทำงาน
คิวไม่ปิดครับปิดแค่ออฟโรด
อ๋อ ไม่ปิด อ๋อ เนี่ยเนี่ยผมทางลงปุ๊บ
ปิดผมปิดไปให้แล้ว
อ่ะพอปิดปุ๊บอ่ะมันก็ไหลลง โอเค
อันนี้เราต้องมาเข้า OffRoad ตรงนี้จะเป็นหลุมสลัก
ลึกหน่อย
ใช่
เราต้องจำเป็นต้องใช้รถไหมครับ
ใช่ครับเพราะกลัวกลัวมันติด
เพราะ อ๋อ เพราะไม่งั้นความสูงมันไม่ได้
ใช่
อ่ะ ปุ๊บ แล้วก็ปรับไปที่
ขึ้นลงออฟโรด
ออฟโรดให้มันยกขึ้นหน่อยนึง แล้วก็ไป อ่า
ปล่อยไปเลยครับประคองพวงมาลัยอย่างเดียวเลย
ปล่อยไหลเลย
อ่า
โอเค ทีนี้ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งครับ เอาจริงหลุมลึกนะ เนี่ยพวงมาลัยแทบจะแบบ เนี่ย ถ้าผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย เออ อันนี้ดีอะถ้าถ้ามองจากภายนอกอะจะเชื่อว่าแบบตัวล้อเนี่ย ยืดแบบค่อนข้างเยอะเลยอะอันนี้อะไรครับ เหมือนให้หลบหิน
ไม่ หลบหิน
โอเค เดี๋ยวมันบาดยาง เพราะเอาจริงยางนี้ไม่ได้เหมาะกับ OffRoad เนี่ยครับ
เมื่อกี้ลองเหยียบมาพวงมาลัยไม่มีดิ้นเลยนะ
ใช่ครับ เออ ใช่ใช่ใช่เพราะปกติอะเวลาเราเหยียบเร็วๆกับทางที่เป็นเงี้ยพวงมาลัยมันจะดีด
ทางฝุ่นนะ ใช่
อ่า เพราะด้วยแบบสภาพเส้นทางอะไรอย่างเงี้ย นี่น้ำมันอยู่ประมาณกี่เท่าไหร่ครับ
ประมาณยี่สิบเซน
อ๋อ น้ำมันก็ไม่ได้เยอะโอ้ยทางนี้ไม่ต้องสูบ OffRoad ก็ได้ไปได้ นี่ผมก็เอาจริงนี่ก็ไม่ได้อยู่ในโหมด OffRoad เลยนะ มันก็เนี่ยก็ลุยได้เพราะรถเอาจริงๆคันนี้มันสูงนะ มันก็ไม่ได้เตี้ยเลย
เดี๋ยวจะติดนิดหน่อย
อ๋อครึดอ๋อคนนิดนึงนิดนึง คือเอาจริงถ้ามันผ่านแบบเนี่ย OffRoad อย่างเงี้ย ดูมันเล็กๆ
ซ้ายหน่อยซ้ายหลบหินหน่อย
แต่ว่าถ้ามันผ่านงานนี้ได้ก็ถือว่าเอ้ยมันโอเคนะ
ใช่
เพราะว่ามีแค่สองคันใน station OffRoad ก็ขับวนกันไปอย่างเงี้ย ก็ขับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งตัว performance แล้วก็ตัว long range นะครับ ต้องบอกว่าทั้ง สอง รุ่นนี้แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ อย่างแรกก็คือช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างของตัว performance เนี่ยมันเป็นถุงลมนั่นเองนะครับ มันมีความนุ่มนวลในการใช้งานเนี่ยเรียกว่าขับไปเนี่ยหน้าเชิดเลย ต้องบอกว่าความสะดวกสบายเนี่ยต้องยกให้กับถุงลม แล้วก็ความแรงด้วยเช่นกัน เพราะว่าความแรงของตัว performance เนี่ยแรงระดับ เจ็ดร้อยสิบ นิวตันเมตรเนี่ยต้องบอกว่าเหลือๆนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วยกันนะศูนย์ถึงร้อยเนี่ยทำได้ สามจุดแปด วินาทีตามที่เขาเคลมอย่างแน่นอนครับ เรามาลองศูนย์ถึงร้อยกับตัว performance ครับ สามจุดแปด วิเป็นไงครับ สาม สอง หนึ่ง ไป เก้าสิบ หนึ่งร้อย แน่นอนเชื่อว่าถึงนะครับ เพราะดูจากแบบตัวเลขที่วิ่งเมื่อกี้คือรถออกไปหน้าเชิดเลย และในส่วนของตัว long range นะ ถามผมผมมองว่ามันก็พอแล้วนะครับสำหรับการใช้งาน ต้องบอกว่ารถใหญ่ๆขนาดนี้ศูนย์ถึงร้อยหกวินาที ผมก็มองว่ามันเหมาะสมกับการใช้งานแล้วนะครับศูนย์ถึงร้อยเรามาลองในตัว long range นะครับ ก็ต้องบอกว่าแรงม้ามันน้อยกว่านะครับ แรงม้าก็อยู่ที่ สี่ร้อยสิบหก แรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ก็เขาบอกว่าประมาณ หก วินาทีนะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ในโหมดก็คืออันนี้ อ๋อ โอเค สปอร์ตแล้ว โอเค ทุกอย่างสปอร์ตอ่ะ สาม สอง หนึ่ง ไป โอเค เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย โอเค คิดว่าน่าจะใกล้เคียงนะ ไม่ได้แตกต่างจากที่เขาเคลมไว้ที่เขาบอกประมาณ หก วินะ เพราะว่าดูจากแรงดึงต่างๆนะ ต้องบอกว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานนะ และในเรื่องของช่วงล่างก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ช่วงล่างถุงลม ช่วงล่างเป็นแบบ coil spring ปกตินะครับ ก็มีโช้คมี strut นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแตกต่างกัน ในส่วนของช่วงล่าง long range นะครับ ต้องบอกว่ามีความหนึบหรือว่ามีความที่เรียกว่าแข็งมากกว่าตัวช่วงล่างที่เป็นตัว performance ที่เป็นถุงลมนั่นเองนะครับ การขับขี่ตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยหรือ slalom เนี่ยมันจะเห็นได้เลยว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยอาการโยนตัวจะแตกต่างกัน ถ้าถามว่าใครเกาะมากกว่ากันนะครับในการขับขี่เนี่ยต้องยกให้ตัว performance ที่มันเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับ เพราะว่าการขับเคลื่อนที่รถเนี่ยวิ่งไปพร้อมกันสี่ล้อช่วยกันตะกุยทั้งล้อหน้าล้อหลัง แน่นอนว่ามันจะทำให้รถอ่ะมันมีการเกาะถนนที่ดีมากยิ่งกว่าครับ คือผมอ่ะไม่ได้สงสัยกับเรื่องความแรงเลยครับ แต่ในเรื่องการขับขี่การควบคุมต่างๆ ต้องบอกว่าพอมันเป็นขับสี่อ่ะรถเนี่ยมันจะมีการเกาะที่ดีกว่านะอย่างเห็นได้ชัดเลยคือเข้าพอๆกับตัว long range นะแต่ว่า เนี่ย รถเนี่ยจะมีอาการที่แบบ over under ต่างๆนะ แต่ว่าคันนี้มันจะรู้สึกว่ามันคุมง่ายกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เนี่ย พอเราเข้าแบบแรงๆหน่อยนะ ตัวรถเนี่ยฮึบ เนี่ยระบบช่วยเหลือทำงานแบบค่อนข้างเนียนเลยทีเดียวนะ แต่ในส่วนของ Long Range เนี่ยแน่นอนว่าเวลาเราเข้าแรงๆท้ายออกๆตัวรถเนี่ยมันไม่ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อ ดังนั้นเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันเลยนะครับ
ผมเรียนเก็บเดินไว้
เฮ้ยแต่มันเนียน เนี่ยท้ายออก
ยาวไปยาวไป
แต่ที่สำคัญนะทั้งสองรุ่นเนี้ยระบบความปลอดภัยที่มีมาให้ครบทั้งคู่นะเวลารถเสียอาการต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เรียกว่าเนียนมากเลยทีเดียวนะครับทำให้ผมรู้สึกว่ารถเนี่ยเหมือนรถคันเล็กควบคุมง่ายถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะถ้าส่วนตัวผมชอบคันไหนต้องบอกว่าผมชอบตัว Long Range นะเพราะว่าผมเน้นวิ่งทางไกลนะครับสามารถขับขี่ได้ไกลนะเราอาจจะยังไม่ได้ลองขับขี่ไปไกลจริงๆแต่ว่าด้วยมอเตอร์ที่มันเหลือแค่ตัวเดียวและน้ำหนักเบากว่าและก็แรงม้าที่มันน้อยกว่าดังนั้นน่ะมันสามารถขับขี่ได้ไกลกว่าอย่างแน่นอนเลยครับก็นี่ทั้งหมดครับอาจจะช่วยในการตัดสินใจของทั้งสองรุ่นนี้ครับครับผมก็สรุปโดยรวมนะครับกับ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ นะครับต้องบอกว่าเป็นรถไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยครับในเรื่องจุดเด่นของเขาจริงๆก็คือในเรื่องที่สามารถขับขี่แบบ OffRoad ได้นะครับทำให้ประสิทธิภาพของตัวรถเนี่ยน่าใช้เพิ่มมากขึ้นนะครับและความแตกต่างของทั้งสองรุ่นนะครับก็ต้องบอกว่าในรุ่น Long Range แล้วก็ตัว Performance นะครับจริงๆอ่ะจุดหลักต่างๆก็คือในเรื่องความแรงครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยเท่ากันนะครับหนึ่งร้อยกิโลวัตต์ทำให้ระยะทางของเขาแตกต่างกันนะครับและอีกอย่างนะครับที่มันเป็นจุดที่มันต่างกันเลยก็คือในเรื่องของออปชันต่างๆที่มันมีความแตกต่างกันและด้วยราคาที่ต่างกันประมาณ สองแสน นะครับดังนั้นทำให้กลุ่มลูกค้าต่างๆเนี่ยเรียกว่าสามารถเลือกได้เลยว่าคุณต้องการวิ่งแบบไกลๆแล้วก็แน่นอนว่าเป็นช่วงล่างแบบปกตินะครับในรุ่น Long Range นะครับเรียกว่าวิ่งได้ไกลกว่าตัว Performance นะครับและไม่ได้ต้องการออปชันอะไรมากมายคันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่าในเรื่องพละกำลังผมว่ามันก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้าคุณต้องการสมรรถนะแบบจัดเต็มสามารถขับขี่แบบ OffRoad ได้ด้วยนะครับขับสี่ความแรงเต็มที่เลยออปชันแบบเต็มๆเลยก็อาจจะต้องเลือกในตัว Performance นั่นเองครับในส่วนของระยะทางการขับนะครับที่เขาเคลมไว้ว่าตัว Long Range เนี่ยวิ่งได้เจ็ดร้อยโลแต่ตัว Performance หกร้อยโลเนี่ยอาจจะต้องมาทดสอบกันดูอีกทีนะครับเรียกว่าครั้งนี้ดูสมรรถนะเบื้องต้นนะครับในการขับขี่แบบ on-road แล้วก็ OffRoad นะครับเรายังไม่ได้ทดสอบในเรื่องอัตราการกินไฟต่างๆนะครับเดี๋ยวคงต้องมาดูและทดสอบกันอีกทีนะครับว่าการกินไฟของเขาเป็นยังไงกันบ้างในการใช้บนถนนจริงครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ